ก็สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาแล้วครับ พอดีวันนี้สั่งการ์ดโปเกมอนมาจากประเทศจีนครับนี่ดูครับ นี่เห็นไหมครับ ก็พอดีก็ไปดูมาจากในแอปส้มแอปอะไรครับ พอดีมันน่าสนใจดีก็เลยไปสั่งมา ก็คือผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือว่ามันปลอมนะครับเนี่ยไอตัวการ์ดตัวอะไรนะครับ แต่ว่าแค่แบบอยากลองสั่งมาเปิดดูครับ เห็นมันน่าสนใจดี มาดูเลยฮึบอ่านี่เป็นการสั่งครั้งแรกเลยนะครับ สั่งของมาจากประเทศจีนนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันปลอมจริงหรือยังไงบ้างครับอ๋ออันนี้เขาคะแบบมาให้ครับ นี่อะไรเนี่ยสวสวอตเอ็นชิวอะไรเนี่ยชอนชิวอะไรเนี่ยโอ้อ่านผิด <laughs> อ่านถูกด้วย อ่าไม่รู้จริงหรือปลอม เห็นเขาบอกว่าส่วนมากถ้าเป็นการ์ดปลอมมันจะมีแจกๆอยู่ตรงเนี้ย อย่าโทษนะครับ ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ อันนี้มาจากประเทศจีนเลยนะครับ สั่งมาใช้เวลาเดินทางมาก็เป็นสิบวันนะครับ สั่งมาสามสิบเอ็ดธันวาของเพิ่งได้วันที่เก้าโอ้ก็แบบไม่เคยเห็นหน้าตาการ์ดไม่เคยเห็นอะไรเลย แล้วก็อย่างหนาด้วย มีการบอกเราว่าหกพัดด้วย อืม เดี๋ยวก็มาเปิดดูเลย โอ้โห แบบคะมาให้อย่างดีอะนะ เดี๋ยวจะลองมาเปิดไอ้ตัวนี้ดู เพราะว่ามันก็ซ้ำกันละนะเปิดดูครับ ที่ประเทศจีนมันจะเหมือนของไทยไหม ไม่รู้การ์ดจริงการ์ดปลอมเนี่ยเนี่ยที่สั่งมา โอ้โห แกะอย่างยากเลยเว้ย โทษนะครับ การ์ดแกะยากมาก นะ ดูเลย จากจีนเลยนะครับ จากเมืองอะไรวะอะไรฉางกวางอะไรอ่ะ ดูชื่อเมืองมาก่อน อะไรฉางปิงอ่ะ <laughs> จากเมืองฉางปิงอ่ะ โอ้ เอ๊ะทำไมสีการ์ดมันเป็นแปลกๆวะ สีการ์ดเป็นแปลกๆนะเดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างการ์ดไทยให้ดูครับ ถ้าเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมหาตัวอย่างการ์ดไทยให้ดูไอตัวนี้จะเป็นโปเกมอนการ์ดไทยนะครับ อันนี้จะเป็นของประเทศจีนในขวามือผมเนี่ย นี่ อันนี้ของสีประเทศไทยจะก็ออกชัดๆหน่อยครับ แต่ก็แต่ก็ไม่ได้หวังแบบเออจะแท้ไม่แท้อะไรครับ <laughs> คือมันของจีนนะแบบมันก็รู้อยู่แล้วป่ะ อันนี้เฮ้ยเหมือนพวกการ์ดไซนิงเลยวะฮุปป้าเหรอ <laughs> มาครับ ดูทีชิ้นเลย อืม ก็ดี อ่า อันนี้ไม่รู้ว่ะอ่าครับ เปิดเอาเพลินๆ เปิดเอามันมือเฉยครับ การ์ดจากประเทศจีน อืม ไม่รู้แท้หรือปลอมด้วยซ้ำนะ ดูด้วยกันครับ ไหนวะ <laughs> มีกลมๆด้วย โอ้ตายเลย นะอีกอัน ก็เปิดเอาสนุกเฉยๆนะครับ ไม่ต้องหวังแบบ มีราคาไม่มีราคานะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าส่วนมากการ์ดที่แบบ ถูกส่งถูกนี้มาจากจีนมันส่วนมากเป็นของปลอมอะ่ะ แล้วเราก็แค่อยากสั่งมาดูเฉยๆนะครับ เออแบบ ของไทยพอดีเบื่อของไทยแล้วอะ <laughs> อยากหาคอนเทนต์อะไรที่มันแบบ นี่นะโอ้โหแล้วแกะซองแกะอย่างยากอะ่ะ ให้ถามจริง เออนะ เอาเข้ามากันอย่างนี้แล้วเหรอครับ ไม่มีให้ลุ้นให้อะไรเหรอ เปิดหน้ามาก็เป็นอย่างนี้เหรอ โอ้มันตลกเลยหึ อะไรอ่ะ ยึบ ยึบ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ไม่มีอะไรครับ <laughs> นี่คือการ์ดจากประเทศจีน นะเดี๋ยวด่วนเลยครับ อ่า นี่แกะได้อยู่ ด่วนเลยครับ ด่วนเลย ยึบ อืม ยังไงหรือว่าแบบเขาต้องการจะโฆษณาพวกใบแบบนี้เหรอ ไม่รู้อะ แต่ว่าก็อาจจะเก็บไว้ดูเล่นๆนะครับ คืออาจจะไม่ได้ขายไม่ได้ หนึ่งดาวด้วยวะ ก็สวยดี การ์ดจากประเทศจีนก็ฝากติดตามฝากอะไรช่องด้วยนะครับ วันนี้มารีวิวการ์ดโปเกมอนจากประเทศจีนครับ สั่งมาของเพิ่งได้ครับ โอ้ถ้าเป็นการ์ดปลอมนี่คือแบบ เดินทางมาเกือบสิบกว่าวันน่ะ <laughs> เออมันจะคุ้มเหรอวะ ใช้เวลาเดินทางมาก็นานเกิน อ่ามา เรื่อยๆครับเรื่อยๆ โอ้ถ้าเป็นการ์ดปลอมต้องเป็นการ์ดปลอมที่แบบสมบูรณ์สมบัติมาก <laughs> โอเคใบนี้ก็ยังไม่มีอะไร เท่าที่ดูเท่าที่เปิดมาคือแบบ มันก็แบบไม่ได้มีการ์ดที่หวือหวาการ์ดที่มันดูแบบ อันนี้เหมือนของไทยนะครับ ที่แบบเออมี เอช อาร์ มี ยู อาร์ มีอะไรมาเนี้ย เป็นเหมือนการ์ดใช้เล่นมากกว่ามั้งผมว่าของประเทศจีนนะ นะซองสุดท้ายแล้ว ยุบ อ่าเดี๋ยวเขาเก็บสะสมพวกการ์ดแบบนี้กันวะไอ้ระยิบระยับอย่างเงี้ย อืมตอนนี้ก็โอเคเท่ดีไม่มีอะไรวะเปิดเลย รีวิวให้ดูเฉย อ๋อมีมีคิวบอืม อืม อะไรก็ไม่รู้อะโอเคครับ ก็วันนี้ ได้จบไปแล้วครับ รีวิวการ์ดโปเกมอนจากประเทศจีนครับ นี่เอามาให้ดู ก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าใครรู้ว่ามันเป็นของปลอมของจริงยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้แหละ <laughs> โอเคครับ อืมขอบคุณครับ